สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ Samsung นะครับ A สอง หนึ่ง S นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นมือถือนะครับที่ได้จาก สิทธิ์โครงการนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ที่เป็นส่วนลดนะครับของโครงการที่ ไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับของโครงการคนละครึ่งทาง ดีแทค ก็ใจดีนะครับ มอบเป็นส่วนลดนะครับ มีค่าถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยจะต้องซื้อเครื่องในราคา ห้าพัน บาทขึ้นไป ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย A สอง หนึ่ง S เนี่ยจะอยู่ในราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาเต็ม แต่ว่าทาง ดีแทค ใจดีนะฮะ ให้ส่วนลดถึง สามพันห้าร้อย บาทด้วยกัน ทีนี้เนี่ยผมก็ จะมารีวิวนะครับว่า เจ้า A สอง หนึ่ง S เนี่ย ด้านในเนี่ยมีของแถมอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เปิดเข้ามาดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องนะฮะ นี่เราแกะดูนะครับ อ๋อ ขาด ไม่มีนะฮะ อันนี้ ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะแถมเป็น เคส อ่า อันนี้ เป็นมือถือครับ สีดำนะฮะ อันนี้สีดำ วางไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวแกะมาดูนะฮะ ว่าเขาให้อะไรมาอีก หูฟัง Small Talk ครับ อันนี้ครับเป็น เอ่อ สายชาร์จนั่นเอง ก็เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ แน่นอน แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็น Fast Charge เหมือนกันนะฮะ Samsung นะฮะ รูปแบบหัวชาร์จยอดนิยมนั่นเอง นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้แล้ว ก็ส่วนสเปคตรงนี้เนี่ย A สอง หนึ่ง นะฮะ S ตรงนี้ที่ได้มาเนี่ย ก็จะเป็นตัว รอม หก แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นะครับ ซึ่ง ยู ไอ ต่างๆเนี่ย ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ก็หาดูได้ทั่วไปตาม YouTube ท่านอื่นที่ท่านทำไว้ดีๆ อันนี้ก็ แกะกล่องมา ซึ่งตรงนี้นะครับ เอ่อ เป็นมือถือของค่าย ดีแทค เนี่ย ก็จะต้อง มีการนะครับ ใช้ หนึ่ง ซิมนะฮะ จะต้องเป็นอยู่ในซิมใดซิมหนึ่ง ซิมหนึ่ง หรือซิมสองก็ได้ จะต้องมีเบอร์มือถือ ดีแทค อาจจะท่านซิมแรกอาจจะใส่เป็นซิมอื่นเป็นของ True แต่ว่า อีกซิมหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีเบอร์ ดีแทค อยู่ แต่ถ้าฉันท่านใช้ ดีแทค อยู่แล้วนั้นก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนใช้ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ถือว่าในหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่า นะครับ อยู่ในราคาที่ดีนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับของหน้าจอที่เหมาะสมนะครับ ก็ยังไงครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็อยากจะถ้าใครหากจะได้ มือถือดีๆนะครับ รีบๆนะครับ ก่อนหมดนะครับ สวัสดีครับ